พริกที่ว่าดกนั้น ดกขนาดไหน
พริกแม่นี่มันดกอีหลีดกจริงๆมาเบิ่งได้เลยจ้าบ่ได้ตั๋วขึ้นทุกแง่ทุกงามทุกขอเลยจ้าต้องพยุงกิ่งนำเวลามันดกๆกิ่งมันจะหักหนูสังเกตเลยพริกจะดกนี่มันต้องแตกทรงพุ่มมาแต่ข้างล่างพริกแขนงเยอะๆลูกมันก็จะดกที่ไร่อื่นๆเขาน่ะเขาบอกว่าของเขาได้แค่2 ตันแต่ที่ไร่ของแม่นั่นจะได้ถึง7 ตันอีหลีจ้ะปีที่แล้วนี่ก็หน่วยสวยๆแบบนี้มันราคาอันนั้นสูงมากหน่วยแดงถึงโลละ180 บาทหน่วยเขียวกิโลละ80 บาทถึง90 บาทอยู่จ้ะ
1 ไร่เลี้ยงชีพอย่างยั่งยืน เทคนิคปลูกพริกให้ดก 7 ตันต่อไร่ เก็บขายได้นาน 7 เดือน ทำได้จริง
สวัสดีค่ะชื่อแม่จอยนวลจันทร์ค่ะอยู่บ้านหนองจิกตำบลหัวเรือจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะแม่นี่ก็ปลูกบักพริกมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รวมๆได้40 กว่าปีแล้วจ้ะพริกที่แม่ปลูกนี่ประมาณไร่เศษๆก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้จ้ะที่เฮาปลูกน้อยนี่ก็ต้องดูแลให้มันดีๆแต่ก่อนๆแม่ก็ปลูกพันธุ์หัวเรือแต่ว่าผิวมันบางมันบ่ต้านทานโรคมาที่มาปลูกพันธุ์ดวงเศรษฐีนี่ล่ะจ้ะมันดีตรงที่ว่าขอมันทีหน่วยกระดกใหญ่ผิวแข็งหน่วยแข็งทางตลาดเพิ่นมักขายได้ทั้งแดงทั้งเขียวผลผลิตมันก็ดีต่ำๆนี่บ่น้อยกว่า4 ตันถ้าดูแลดีๆนี่ได้ถึง7 ตันจ้ะ
ก่อนปลูกมีขั้นตอนอย่างไร
แม่ปลูกพริกเริ่มปลูกแต่เดือนสิงหาก่อนปลูกพริกแม่จะเตรียมดินแต่เดือนกรกฎาคมไถพรวนดินไว้ให้มันร่วนระหว่างเตรียมดินนี่แม่ก็เพาะกล้าใส่พิษมอดกับแกบดำเพาะประมาณ 30-45 วันค่อยย้ายปลูกก่อนปลูกแม่ก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพ100 กิโลเพื่อปรับปรุงดินให้ดินร่วนซุยหลังจากบำรุงดินแล้วก็เริ่มขึ้นแปลงลงปลูกก็50 เซนแล้วก็ทางเดินนี่ก็50 เซนระยะต้นนี่ห่าง 20-25 เซนถ้าปลูกแถวคู่เพราะว่าที่แม่บ่หลายก็จะได้ต้นเยอะขึ้นใส่ที่ให้มันคุ้มค่าจ้ะ
เผยเคล็ดลับเพิ่มผลผลิตได้พริกดกเต็มต้น
หลังจากแม่ปลูกแล้ว6-10 วันแม่ก็ใส่ปุ๋ยตากระต่าย16 16 16 บู50 กิโลต่อไร่ใส่ทุก15 วันแล้วแม่ก็จะใส่ขี้ไก่ตามไปน้ำไร่หนึ่งประมาณ30 กระสอบใส่แล้วมันงามมันแตกแขนงดีโตเร็วใบก็งามช่วงต่อไปอายุพริก15ถึง45 มื้อเป็นระยะที่พริกแตกทรงภูมิแม่จะใส่ปุ๋ยตากระต่าย16 16 16 บูอีกเทื่อหนึ่ง50 กิโลต่อไร่กับขี้ไก่อีก30 กระสอบซอยให้บักพริกแตกแขนงทรงภูมิใหญ่เร็วช่วงที่พริกแตกอุ้มนี่เฮาต้องดูแลให้ดีเพราะว่าถ้ามันหิวปุ๋ยใบมันก็จะเหลืองแตกทรงภูมิหน่อยคอมันบ่หลายหน่วยก็จะน้อยเฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยให้พอปุ๋ยสูตรนี้มันละลายเร็วพริกก็จะได้กินได้เร็วสมบูรณ์จ้ะหลังจากบักพริก50 วันนี่มันจะเริ่มออกดอกออกหน่วยเฮาก็ปรับสูตรปุ๋ยใหม่จ้ะใส่ปุ๋ยตากระต่าย13 13 24 50 กิโลต่อไร่ผสมกับยูเรีย 46 00 3 กิโลต่อไร่ ซอยให้น้ำหนักมันดี สีก็สวย พ่อค้าก็มักจ้ะ หลังจากเก็บบักพริกทุกเที่ยว เฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยตากระต่ายสูตร 13 13 24 ทุกเที่ยว จะได้บำรุงต้นมันจะได้บ่โทรม ซอยให้ผลผลิตมันมีคุณภาพ พริกที่สวนแม่นี่เก็บได้นานถึง 7 เดือนเลย การบำรุงช่วงแรกแม่ก็ใส่ปุ๋ยสูตรต่ำ แม่ก็ว่ามันถูก แต่ว่าผลผลิตมันบ่ดก ตอนหลังนี่แม่ปรับการบำรุง ก็เลยมาใส่ปุ๋ยตากระต่าย เท่าที่สังเกตมาใส่แล้วมันงาม ใบเขียว ใบหนา ต้นสมบูรณ์ เรื่องการฟื้นต้นนี่ที่หนึ่งเลยค่ะ แม่มักหลาย เดือนกันยาน่ะฝนท่วม พริกแม่สวยๆนั่นใบก็บ่มี มีแต่ก้าง มันก็ชะงัก นึกว่ามันจะตาย พอฝนหยุดก็เริ่มใส่ปุ๋ยตากระต่าย 16 16 16 บูอีก พริกมันก็เริ่มฟื้นโตขึ้น งามขึ้น ก็สามารถเก็บขายจนฮอดทุกมื้อนี่ล่ะจ้า
ปลูกแล้วหาตลาดอย่างไร
การขายบักพริกนี่แม่ก็มีคนซื้อนำกันขายนำกันเป็น 10 ปีล่ะ แถวนี้เขาก็ปลูกบักพริกกันเยอะ คันของเฮาดี ของเฮาสวยนี่ก็พ่อค้าเขาบ่ไปไสดอก เขาก็มาเอาสวนเฮานี่ล่ะ บักพริกเขียวนี่ก็จะได้เก็บหน่วยมันนี่ก็ 60 ถึง 65 มื้อ พริกแดงนี่ประมาณ 75 ถึง 80 มื้อ แม่เก็บบักพริกครั้งแรกเดือนพฤศจิกายน แม่ก็ได้ตัน 3 เลยเด้ หลังจากนั้นจะเก็บไปเรื่อยๆ ผลผลิตจะเริ่มเพิ่มขึ้นจนฮอด 7 ตันเลย การเก็บขายเฮาก็ต้องดูตลาด พริกเขียวมันดี ก็ต้องเก็บพริกเขียว พริกแดงราคาดี เฮาก็ต้องปล่อยไว้ให้มันแดง เก็บพริกแดงขาย เวลาขาย ขายเป็นถุงละ 10 กิโล ราคาเฉลี่ยพริกเขียวถุงละ 400 ถึง 500 บาท ถ้าช่วงนี้ดีนี่ได้ถึง 900 บาทเลย ส่วนพริกแดงก็ราคา 400 ถึง 500 บาท ราคาดีๆก็ถึง 1,800 บาท ที่แม่ปลูกไร่เศษๆนี่ในไร่ก็หลักแสนอยู่ แต่ก่อนผลผลิตก็บ่ได้ดีจั่งซี้ดอก ตอนหลังแม่ก็ไปสรรหามา เพิ่นจัดประชุมบักพริก ก็ไปเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นก็สิมีพันธุ์นู่นนี่นั่น เลยมาพ้อพันธุ์ดวงเศรษฐีนี่ล่ะ มันน้ำหนักดี พอเราเปลี่ยนพันธุ์พริก เราก็มาปรับการบำรุงด้วย แม่สิเน้นบำรุงให้ครบตามอายุพริก ช่วงที่มันโต เฮาก็บำรุงต้น ช่วงที่มันออกหน่วย เฮาก็ต้องบำรุงหน่วย ตั้งแต่เปลี่ยนพันธุ์กับการบำรุงมา ผลผลิตแม่ก็ได้หลายขึ้น พริกนี่แม่ก็ปลูกมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ แต่เฮาก็ต้องพัฒนาฝีมือ เพราะว่าดินฟ้าอากาศมันบ่คือแต่ก่อน พอเฮามาพัฒนาการบำรุง ผลผลิตของเฮาก็ดีขึ้น บางทีแม่ทำได้ถึง 7 ตัน คนอื่นเขาก็บ่เชื่อ แม่ก็ภูมิใจที่เฮ็ดสองคนกับพ่ออายุหลายล่ะ ผลผลิตเฮาคุณภาพก็บ่แพ้ไผคือกัน